ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันใน EP ที่ 3 นะครับสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหานะครับนำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับ ช่องปั่น Channel นะครับเป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลทั่วไปนะครับ ครับก็ขอนำเสนอเข้าสู่เลขที่มีสถิติ ที่น่าเชื่อถือน่าลงทุนนะครับ ให้ติดตามกันไว้ ทุกงวดทุกครั้งนะครับที่อัปเดตช่องของผมขึ้นที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เป็นเลขสูตรของ นางฟ้าพารวย9นะครับ ชุดรวมนะครับก็ สูตรนี้นะครับก็เข้านะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ เข้าล่างนะครับ69นะครับก็ สูตรนี้นะครับนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัดนะครับ มาดูของแนวทางของ เสามังกรทองนี้มาจากปากน้ำโพนะครับ น่าจะเป็นของ แอดกล้องนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ให้มา 314181 นะครับ 512454 84 93 94 นะครับ ชุด เลขเด็ด ของ อาจารย์ท่านนี้นะครับก็ ไม่เคยลงให้นะครับ แต่มีข้อมูลเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้ลงนะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ครับมาดู แนวทางของ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ให้โชคนะครับ ก็ให้ถูกมาหลายงวดนะครับ สำหรับงวดที่แล้วเดี๋ยวดู งวดนี้ก่อนนะครับ มี 952 นะครับ 528 นะครับ 182 28 นะครับ 68 แคปหน้าจอแล้วครับ 2598 นะครับ เป็นแนวทางที่ เคยเข้า 2 ตัว 3 ตัวมาแล้วนะครับ ดีอย่างไรนะครับ มาดูงวดที่แล้ว ว่าเลขมันเข้ายังไงครับ นี่ครับ เข้าตรงนี้นะครับ 61 นะครับ 6116 นะครับ สลับเลขที่ถ้าใครจับเป็นนะครับ ก็น่าจะเข้า 6996 นะครับ 8998 นะครับสลับงวดที่แล้วเข้า 61 นะครับ ให้มา 16 นะครับ ก็แนวทางนะครับไปเสี่ยงโชครัฐบาลกันนะครับ มาดูชุดเดินดีของแอดมานพนะครับ ของหรืออาจารย์มานพนะครับ ให้ 937 นะครับ หางเดียวนะครับ 937 739 นะครับ ก็ชนกับ แอดทิมพารวยนะครับ 586 นะครับ 169นะครับ295นะครับ128 692นะครับ2ตัวนะครับบนล่างก็มี68 81 95นะครับ59นะครับประมาณนั้น62นะครับ6226นะครับ8558แล้วก็55นะครับเป็นแนวทางสำหรับ แอดจิมนะครับชนกับ อาจารย์มานพนะครับ ลองไปปะทะกันว่าจะเด็ดขนาดไหนสำหรับงวดนี้อาจารย์เด็ด มาดูเลขสูตรที่คำนวณที่ชนกันจับคู่ให้นะครับ539นะครับ530 5 531นะครับ529นะครับ520 521นะครับ นี่ครับชนกับ อาจารย์มานพนะครับ739นะครับ730 731นะครับ729 720 721นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับก็มาดูคนคอหวยนะครับสำหรับงวดที่แล้วเข้า69นะครับ เข้า69ตรงๆนะครับสำหรับเลขล่าง อันนี้ให้ดูชุดบนเลยนะครับ ชุดบน2ตัว3ตัวนะครับ355นะครับ950นะครับ722นะครับ954นะครับชุดตัวเด่นนะครับวงให้นะครับไม่แน่นะครับอาจตัวเป็นตัวรองออกนะครับ2ตัวก็22 52 55 54นะครับสลับ คนคอหวยนะครับสลับงวดวันที่16 สิงหานะครับลงให้วันที่4กับวันที่3นะครับ2สูตร2ใบนะครับจับรวมกันไปเลยนะครับ มาดูแนวทางสถิติของคนสุราษฎร์นะครับ งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ตัดให้2ตัวนะครับ บนไม่เข้านะครับแต่มันไปเป็นที่61นะครับเข้าตรงนะครับ แต่เขาลงให้เป็น53 38 64 17นั้นไม่เข้านะครับ เข้าในสูตร3ตัวนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับถ้าใครเล่นเป็นนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ3ตัวก็ อาจารย์ท่านวางให้ไม่ตรงกับเลขสูตร3ตัวนะครับ2ตัวบนนะครับ64มีตรงอยู่คู่เดียวนะครับ8306 53นะครับ ก็2ตัวก็72 13 08 67นะครับเลข2ตัวล่างนะครับ2493นะครับตัวกัน ครับตัวบนก็ แคปหน้าจอไว้นะครับ นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันแบ่งปันข้อมูลกันนะครับมาดูหนุ่มเหนือนะครับปะทะผีเสื้อเทวดานะครับ หนุ่มเหนือนะครับก็อย่าเผลอนะครับหนุ่มเหนืออาจจะเข้าให้ก็ได้นะครับ นะครับปะทะผีเสื้อเทวดานะครับ75นะครับเน้นนะครับ775นะครับ375นะครับ376นะครับ3ตัวนะครับ36นะครับ56แล้วก็76นะครับ1535นะครับ ก็15นั้นก็ตรงกับ ผีเสื้อเทวดานะครับ55ก็จะเป็นตัวกันนะครับ เลขที่มาแนวเดียวกันนะครับให้ สะดุดคล้องจองกันนะครับก็จะนำมาเทียบกัน มาวิเคราะห์กันน่าลงทุนไหมนะครับ สำหรับเลขที่เหลือดับนะครับ คลิปก่อน EP ที่2นะครับที่ให้ดูกัน นะครับมาอีกใบหนึ่งนะครับมี372นะครับ372นะครับตัวเน้นนะครับ แล้วก็มี203นะครับ กับ3237นะครับมีเลขไม่กี่ตัวนะครับ ก็สวยนะครับเลข203 237นะครับ ก็เลข อาจจะเป็นตัวรองหรือ ส่วนมากตัวรองจะมานะครับตัวเน้น ดวงอาจจะไม่แม่นขนาดนั้นนะครับถึงจะออกตัว ตรงนะครับ มาดูแนวทางของเลขฟันธงนะครับ ฟันธงนะครับ2สุ นะครับ2ตัวล่างนะครับให้5นะครับ ก็ ชนกันนะครับที่ ชอบส่วนตัวนะครับ754นะครับ385นะครับดูข้างล่าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับก็ เป็นอาจเป็นไปได้นะครับ54นะครับ54ชอบส่วนตัวให้54 45นะครับ เลข ฟันธงนะครับเลขล่างนะครับมี58นะครับ85นะครับ ก็ชนกันนะครับ85ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แอดไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับนำแนวทางมาฝากกันนะครับ ขอให้เลือกถูกอาจารย์เลือกถูกสำนักนะครับมาดูแนวทางของ เหนือเมฆนะครับ ล็อกบนนะครับ เหนือเมฆนะครับให้4 6 7นะครับ ส่วน อาจารย์ท่านนี้ชุดบนนะครับให้3ตัว2ตัวนะครับ3 4 7 3 4นะครับ ก็รอผลออกนะครับ แนวทางนะครับ สำหรับสายซิ่งสายวิ่งนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ3ตัวนะครับ แนวทางนะครับ ก็ เทียบกันนะครับประมาณนี้นะครับเลขไม่หนีกันนะครับ แนวทาง แนวทางเหนือเมฆนะครับ ก็ลองพิจารณาครับ มาดูสูตรนี้นะครับ ผมไม่ได้ลงให้นานนะครับ ของ @KE นะครับ งวดที่แล้วเข้านะครับ 61 ไม่ต้องกลับนะครับ งวดนี้มาแล้วนะครับ 83 นะครับ 83 85 นะครับ 84 63 65 64 73 75 74 นะครับ 74 75 นะครับ 75 ก็ตรงกับเลขที่ชอบส่วนตัวนะครับ 85 ก็ชนกันนะครับ เลขก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 75 85 นะครับ 75 85 เลขสวยนะครับ ลองไปพิจารณาดูนะครับ 64 นะครับ มาดูสายด่วนนะครับ 16 สิงหานะครับ เลขสายด่วนนะครับ 4 3 3 4 2 นะครับ 7 6 8 นะครับ 2 2 1 นะครับ 0 0 5 3 นี่นะครับ 3 2 7 นะครับ เลขตรงหลายอาจารย์อยู่นะครับ 64 นะครับ 7811 นะครับ ก็ 90 ก็ตรงกับผีเสื้อเทวดานะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีกัน
Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight.